ไข่ตุ๋นทำไมล่ะไข่ตุ๋นโอ้ไม่ได้เล่นหลายวันอยากเล่นเหรอโอ้เอามาให้แม่โอ้โห เอาเอามาให้แม่โอ้โห อยากเล่นโอ้มามามาแม่จะเล่นด้วยเอามามาโอ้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 ยไม่ได้เล่นกับแม่หลายวันเลยเหรอโอ้ยปี๊ดปี๊ดเลยเหรอลูกโอ้โหคิดถึงเหรอลูกโอ้โหโอ้โหโอ้ยจะเก่งกับแม่ได้ยังไงเนี่ยฮะไข่ตุ๋นจะเก่งกับแม่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นั้นขอเล่นหน่อยได้ไหมขอเล่นหน่อยได้ไหมอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ ขอเล่นหน่อยนะอ่ะอย่าปล่อยมานะไข่ตุ๋นอย่าปล่อยมานะ อันน่าปล่อยอีกแล้วปึ๊บ ไข่ตุ๋นอย่าปล่อยมานะปึ๊บ ไข่ตุ๋นอย่าปล่อยมานะอย่าปล่อยนะ ปึ๊บ ไข่ตุ๋นอย่าว้าย ปึ๊บ จะปล่อยทำไมล่ะเนี่ยน้องมันเจ้าสินะเอ้ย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  ปึ๊บ อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ ชอบเอาชนะเนี่ยมันชอบเอาชนะโอ้โอ้เอาได้ไหมเอาไปนู่นแล้วไปไปเอามาแม่อยากได้ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ ไปแม่อยากได้เร็วๆไปเอามาเร็ว เร็วๆ ปิดปิดอยู่ไหนปิดปิดอ่ะไปปิดปิดมา ไปปิดปิดให้แม่หน่อยเร็วๆแม่อยากได้เดี๋ยวแม่ไปเอาปิดปิดกัน แม่ไปเอาปิดปิดกัน แม่ไปเอาปิดปิดกัน แม่ไปเอาปิดปิดกันเร็วๆเร็วๆอยู่ไหนวะปิดปิดอ่ะ ไปเร็วๆไปไปปิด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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนปิดปิดโอ้ยอยากได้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  อยากได้เนี่ยเนี่ยอยากได้เนี่ยเนี่ยโอ้โหโอ้โหเนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหจับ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 แหมมีการล่อมีการชนเลยนะโอ้ยเหนื่อย เลิกเหรอโอ้ยเหนื่อยไม่เอาแล้ว